นะคะว่ากราบพระ7ครั้งชีวิตดีขึ้นทันตาเห็นเป็นอย่างไร เพราะว่าสิ่งนี้ครูได้ใช้และปฏิบัติจริงนะคะทำแล้วเห็นผลลัพธ์จริงเพื่อนๆของเราก็ดีขึ้นกันทันตาเห็นเลยนะคะ กราบพระ7ครั้ง เราก็ต้องรู้ด้วยว่ากราบที่1ถึงกราบที่7มีอะไรบ้างนะคะ กราบที่1กราบพระพุทธ กราบที่2กราบพระธรรมกราบที่3กราบพระสงฆ์นะคะกราบที่4พ่อเกิดแม่เกิดของเรานะคะคนที่ให้กำเนิดเรามา ไม่ว่าชาติภพนี้หรือชาติภพไหนๆนะคะก็เอ่ยเอื้อนถึงไปนะคะพ่อเกิดแม่เกิดเรา กราบที่5กราบเทวดาประจำตัวเรานะคะกราบที่6กราบครูบาอาจารย์ของเรา ที่ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาทางลัดชีวิตหรือแม้กระทั่งความรู้ตั้งแต่เรารู้ความมาเลยทีเดียวนะคะ กราบสุดท้ายกราบที่7นะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเรา ไม่ว่าจะเป็นทวยเทพเทวดาองค์ใดก็ตามนะคะน้อมกราบครั้งที่7นะคะแค่นี้เลย แล้วหลายๆคนมีคำถามว่า อันนี้ต้องกราบที่หน้าพระห้องพระหรือมากราบตอนที่เรากราบหมอนคะคำถามนี้เจอบ่อยมากนะคะ คำถามนี้เจอบ่อยมาก จะนอนเมื่อไหร่กราบตอนนั้นนะคะ และแถมให้อีก1กราบก็ได้สำหรับใครที่ อยากมีชีวิตดีๆครอบครัวปังๆโชคลาภหลั่งไหลทุกที่ทุกทาง เพิ่มมา กราบคนข้างๆสำหรับใครที่มีคู่ครองนะคะ กราบซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยา เท่ากันให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะอันนี้วงเล็บไว้นะถ้าใครขี้อายก็แล้วแต่นะ <laughs> แต่ถ้าใครมีคู่ครองนะคะใครมีสามีก็กราบสามีนะคะ สำหรับคนมีคู่ค่ะพี่พาวงเล็บ <laughs> จะเป็นคู่บุญคู่บารมีจะเป็นคู่ที่หนุนดวงชะตาพาคู่รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นนะคะและที่สำคัญสนับสนุนกันในทุกๆด้านนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่มีคู่ไม่เป็นไรค่ะเอา7ครั้งนะคะ <laughs> <laughs> สำหรับคนไม่มีคู่เอา7ครั้งนะคะ นี่คือความหมายของกราบพระ7ครั้งนะคะ และ ของแถมสำหรับคนมีคู่ก็กราบ8ครั้งก็ได้นะคะ